สวัสดีค่ะ มาพบกับ FC Mobile นะคะ วันนี้เกลก็จะมาสุ่มเพชรพอดีเพชรเยอะค่ะ จะมาสุ่มเพชรทั้งหมด 22,500 เพชรนะคะ วันนี้จะจัดเต็มเลยชุดใหญ่เลย เพชรสูงสุดนะคะ เอามาใหม่ๆเลย วันนี้นะคะ เพิ่งมาสดๆร้อนๆเลยนะคะ 99 ถึง 107 นะคะ อันนี้ไม่มีเนาะ น่าจะเป็นอันนี้แหละ นี่นะคะ มาลุ้นกันดีกว่านะคะว่าเกลจะได้อะไร จะได้ดีหรือว่าจะได้เกลือ <laughs> จะเค็มปีหรือเปล่า มาลุ้นกันนะคะ มา 22,500 เพชรนะคะ สุ่มเลย เอาเคล็ดนะคะ 1 ถึง 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นะคะ เอากดแล้วนะ ปึ้ง ว้าว ได้เหรียญ 100,000 นะคะ โอ้ย ได้ RM 99 นะคะ ไม่อลังการเลยอ่ะทุกคน <laughs> เกลือแบบว่า มูลค่า 27 ล้านนะคะ ขายได้อยู่แล้วเนาะ 99 RM เพราะว่าโดยส่วนตัวแล้วเกลมีนักเตะคนนี้ RM รู้สึกจะ อ๋อ เกลไม่มีตำแหน่งด้วยอยู่แล้ว แล้วก็มันน้อยจัดนะคะทุกคน เกลจะเอาไปขายนะคะ เกลจะนำไปขายถ่ายทอดที่ตลาดนะคะ แต่เกลมีต้นทุนอยู่นะ นี่นะคะ จะนำไปขายเลยนะคะ 99 RM นะคะ ก็ยังดีอะที่สามารถขายได้นะคะ เดี๋ยวมารอตรงนี้นะคะ ไอคนแรกอะ CM 100อะ จนป่านนี้แล้วอะ น่าจะประมาณครึ่งเดือนได้ละ ยังขายไม่ออกเลยอะ ยังอยู่เหมือนเดิม อ้าว รับเหรียญแล้วนะคะ รอแป๊บเดียวนะคะ ไม่นานนะคะ รับเหรียญก่อน มีต้นทุนทั้งหมด 282 ล้านนะคะ เกลอยากจะเปลี่ยนตำแหน่งนี้มานานแล้ว LW นะคะ ตัวนี้ เนาะ เดี๋ยวไปดูดีกว่าว่า LW ของเกลอะ มันมีอันไหนที่พอจะแทรกแซงได้บ้าง ปกติแล้ว LW ของเกลมันจะอยู่ที่ 19 ล้านนะคะ โหแพงมากนะคะ แพงแบบสุดๆเลย LW เกลค้นหาตำแหน่งก่อนนะคะ LW อ่ะ นี่นะคะ 282 ล้านนะคะ เกลจะเปลี่ยนแล้ว เกลไม่ไหวแล้ว เพราะว่ามันแพงนะคะ มันแพงมากเลยนะคะ 19 ล้าน 282 อันนี้เหรอ คนนี้ LW อุ้ย คนนี้กรอบเท่มาก คนนี้ 270 ทำไมกรอบไม่ค่อยสวยเลยล่ะ เฉยๆ 282 เดี๋ยวเกลจะดูขึ้นไปอีกนะคะ 176 อุ้ย คนนี้กรอบเท่อยู่ 103 LW เอาคนไหนดีล่ะ โห เลือกไม่ถูกเลยอ่ะ มีตัว เอ้ย อันนี้ 101 อุ้ย คนนี้เท่ คนนี้เท่มาก โห อลังการมากแต่แพงเวอร์ เดี๋ยวเกลดูไปเรื่อยๆนะ แต่เกลต้องเปลี่ยนแล้วแหละ เพราะว่าเกลไม่ไหวละ เกลต้องเปลี่ยนละ คนนี้ดีไหมอะทุกคน ราคามันสูสีสูสีกับที่เกลมีนะ น่าจะ work ไหมอะ แต่ทำไมกรอบไม่ค่อยสวยอะ ทำไงดีล่ะ หรือคนนี้ดี หรือคนนี้ดี เลือกไม่ถูกเลย แต่คนนี้มันแพงกว่านี่ ก็ต้องเอาคนนี้แหละเนาะ เอ้ย แต่อันนี้ 103 อันนี้ดีกว่า อันนี้ต้อง 103 ไง OVR ตังเหลือเราค่อยไปทำอย่างอื่น เนาะ อ๋อ เดี๋ยวเกลเอาคนเดิมคนเก่าไปขายที่ตลาดด้วยดีกว่า เกลต้องถ่ายทอดการฝึกก่อนนะ ถ่ายทอดการฝึกไปเลยนะคะ เพราะเกลจะขายละ ขายแน่ๆแล้ววันเนี้ย ขายแบบแน่นอนอะ ก็ยังขายไม่ได้ งั้นก็เก็บไว้ก่อน เสียดายนะคะ เสียดายที่ต้องโอน ถ่ายโอนแล้วเหลือนะคะ ต้นทางยังเหลืออยู่นะคะ เสียดาย งั้นก็เอานี่แหละ LW LW คนไหนนะที่เกลจองไว้เมื่อกี้ อันน่ะ อันนี้ 103 เฮ้ย มาได้ไงอ่ะ หรือเมื่อกี้เกลไม่เห็น อุ้ย คนนี้เท่อยู่ LW ไหม LW เท่เท่เท่ 180 ล้าน ได้อยู่ ได้อยู่ โอเค กรอบสวยใช้ได้ กรอบเท่ด้วย โฟเดน ไป ลุย ไป ลุย โอเค ลุยแล้วนะคะ ลุยแล้ว อ๋อ ซื้อแล้วนะคะ เดี๋ยวมารับนักเตะก่อนนะคะ อ้าว รับนักเตะนะคะ เรียบร้อย เย่เย่ รับแล้วนะคะ จะได้เปลี่ยนสักทีนะคะ อ้าว เปลี่ยนด่วนเลย อยากเปลี่ยนมาเนิ่นนานแล้วค่ะ 103 LW นะคะ คนนี้ อ่ะ OVR เพิ่มบวก4แน่ ฝีเท้าบวก5 การยิงบวก6 การเลี้ยงบอลบวก3 การตั้งรับบวก4 ก็คือเพิ่มเยอะเลย โอเค อ้าว แล้วก็เดี๋ยวคนนี้ก็ถ่ายทอด การฝึกให้นะคะ เสียดายนะคะ เลยไม่กล้าขายนะเมื่อกี้ ถ่ายทอดไปเลย อ่ะ ยังไม่หมดอีกเหรอ ยังถ่ายทอดไม่หมดก็ต้องเก็บไว้ก่อนนะคะ เสียดาย แล้วเกลก็ต้องเป็น เพิ่มแรงไปเลยนะคะ เพราะว่า เกลมีตัวเพิ่มแรงนะคะ เป็น104ไปเลยนะคะ อัพ skill อะไรดีล่ะ ความคล่องแคล่วเหรอ การส่งบอล การเลี้ยงบอล ไม่เห็นมีการยิงอะไรเลย งั้นเป็นความคล่องแคล่วเลยละกันเนาะ ไม่รู้สิ เกลไม่รู้ว่าเอาตัวไหนอะ <laughs> เอาเลยดี เดาเอาแล้วกัน ไม่มีเห็นมีการยิงกันอะไรเลย ความคล่องแคล่วแล้วกันเนาะ อัพมั่วนะคะ อัพมั่ว แล้วก็ถ่ายทอดการฝึกเหมือนเดิม เสียดายนะคะ นี่ ว้าว เลิศ แล้วก็ฝึกเพิ่มนะคะ ฝึกเพิ่ม โอเค แล้วก็ ไปขายที่ตลาดได้แล้ว ขายทิ้ง ขายทิ้งนะคะ ขายทิ้งนะคะ <laughs> ได้เวลาขายแล้วนะคะ อันนี้ดูสิ ยังอยู่เหมือนเดิมเลย อ้าว เหรียญมาแล้ว รับเหรียญนะคะ รับเหรียญ คุ้มสุดๆ เดี๋ยวเกลจะมาลองเล่นสักหนึ่งแมตช์นะคะ ว่าเป็นยังไง ลองใหม่นะคะ อ้าว มีเวลา อ๋อ ตัว ไป ลุยนะคะ แมตช์เดียวพอนะคะ ไปลองนักเตะ คนใหม่ของเกลเอง ไป ลุยกันดีกว่า ของเขาแค่ OVR 94 เองอะ ถ้าเกลแพ้นี่เกลก็อายเหมือนกันเนอะ <laughs> เกลต้อง 104 เขา 94 อะ คิดดูแล้วกัน ห่างกันแบบอย่างเยอะอะ ไป ลุย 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 ว้าย เขาก็เก่งเหมือนกันนะเนี่ย เอา อ้าว เข้าแล้วนะคะ 1 ลูก เย่เย่ ไม่เข้าก็อายเหมือนกัน <laughs> พี่กากา อ้าว ล้มลุกคลุกคลาน สุดๆ ยิงลูกโทษกันดีกว่า เอ๊ เข้าอีกลูกหนึ่งแล้วนะคะ <laughs> ยิงลูกโทษนะคะ ใช่ไหม เขาเรียกยิงลูกโทษใช่ไหม ชอบมากการยิงแบบนี้ มันง่ายอยู่นะ 2-0 แล้ว ไป ไป อ้าว ไปไม่ได้นะคะ ไปไม่ได้ อ้าว 3 ลูกแล้วนะคะ เย่เย่เย่ 3 ลูกแล้วนะ แต่ OVR อีกฝั่งหนึ่งน้อยด้วยไง มันก็เลยดูเหมือนแบบเข้าง่ายอะไรเงี้ย อ้าว งั้นก็ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมและเป็นกำลังใจให้เกลนะคะ รักแฟนๆ FC ทุกคนเลยค่ะที่ช่อง ขอบคุณนะคะที่ติดตามแล้วก็กดแชร์ให้เกลนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ บ๊ายบาย